สำหรับชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีกันในระยะนี้นะเรื่องที่ดีเนี่ยก็จะมีในเรื่องของโชคลาภนะที่มาจากการค้าการขายเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นโดยเฉพาะที่มันเกี่ยวข้องกับ ทรัพย์สินนะชิ้นใหญ่ๆหรือสมบัติเก่ามรดกเก่าหรือของอะไรที่เราเหมือนกับว่าอยากจะโยกย้ายถ่ายเทปรับเปลี่ยนหรือแปรทรัพย์สินเป็นทุนในระยะนี้สิ่งที่คิดสิ่งที่แพลนนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ จะมีดวงชะตานะในเรื่องของญาติมิตรพี่น้องกัลยาณมิตรต่างๆเนี่ยให้การช่วยเหลือดวงชะตาเป็นอย่างดี แต่ก่อนอื่นเลยนะก่อนที่เราจะไปรับฟังนะดวงชะตาอย่างละเอียดตามจังหวะชีวิตในแต่ละเรื่องแต่ละด้านอาจารย์จะขอฝากกองบุญนะอาจารย์เป็น หัวเรี่ยวหัวแรงในเรื่องของการที่จะทนุบำรุงพระศาสนานะที่จะมาบำรุงในเรื่องของวัดที่เป็นวัดเก่าแก่วัดที่ถูกปล่อยปละ ละเลยนะอาจจะมีสภาพที่แบบผุพังหักพังนะต้องเข้าไปบูรณะนะก็จะเป็นโครงการที่เราจะมาบูรณะวัดร้างกันซึ่งวัดนี้เป็นวัดที่เก่าแก่มากกรมศิลป์เขาก็เข้ามาตรวจสอบเข้ามาดูแลอยู่นะแต่ก็ยังขาดทุนทรัพย์ค่อนข้างมากในเรื่องของการบูรณะสิ่งต่างๆอาจารย์ก็ขอฝากนะขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านที่พอจะมีกำลังทรัพย์ก็อย่าลืมช่วยกันสนับสนุนค้ำคูณพระศาสนานะมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งนะก็จะส่งผลดีนะ เป็นมหาบุญมหากุศลติดตัวเราไปนะตลอดภพชาติที่เรายังต้องเกิด อาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญมาณโอกาสนี้ สวัสดีครับชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีกันทุกท่านวันนี้เราจะมาเปิดไพ่ทำนายดวงชะตาคำทำนายตรงนี้นะจะเป็นคำทำนายเฉพาะช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนเท่านั้นเรามารับดูรับฟังกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสื่อจังหวะชีวิตแนวโน้มเรื่องราวต่างๆนะเป็นอย่างไรบ้างในระยะนี้ เรามาเริ่มกันที่ทรัพย์สินเงินทองกันก่อนในระยะนี้เจ้าชะตาเนี่ยนะก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะที่มาจากการซื้อการขายจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมีการช่วยเหลือมีการเจรจาจากบุคคลรอบข้างมีดวงชะตาที่จะต้องพึ่งพาอาศัยผู้อื่นแล้วถึงจะส่งผลดี ใครที่มีโครงการนะที่จะซื้อจะขายทรัพย์สินต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นของเก่าของเก็บใดๆก็แล้วแต่ในระยะนี้ก็มีโอกาสเนาะที่เราจะ เริ่มคิดเริ่มทำเริ่มบริหารจัดการ มีโอกาสที่จะสำเร็จนะมีโอกาสที่จะได้มาแต่ไม่ใช่ความสำเร็จที่แบบฉับพลันทันทีทันใดเนาะเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกไปดวงชะตาเนี่ยมันขึ้นมาในลักษณะที่ว่าต้อง พึ่งพาอาศัยคนอื่นจะทำอะไรก็แล้วแต่นะอย่าคิดเองเออเองคนเดียวนะปรึกษาคนอื่นหรือขอความช่วยเหลือจากคนที่เขามีความรู้มีความชำนาญนะก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จสถานการณ์ต่างๆที่ดูตึงเครียดที่เป็นปัญหาก่อนหน้านี้ก็จะมีคนเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือแก้ไขปัญหามีทางออกเกิดขึ้นได้ แล้วก็ที่สำคัญในระยะนี้เจ้าชะตาเนี่ยให้ระวังนะในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองกระทำธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่นะต้องระมัดระวังให้มากๆหรือในระยะนี้นะเป็นช่วงชะตาที่ไม่ควรที่จะไปกู้ไปยืมนะหรือให้ใครเขามา หยิบยืมทรัพย์สินของเราไปนะมันจะมีโอกาสที่จะมีเรื่องยุ่งยากมีปัญหาบานปลายเกิดขึ้นอาจจะมีปัญหาภายหลังนะเป็นลักษณะของการฟ้องร้องหรือคดีความต่างๆตามมาได้ ภาพโดยรวมในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองในระยะนี้นะก็เลยเป็นสภาวะที่เจ้าชะตาเนี่ยจะต้องประคับประคองค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะแต่ก็มีแนวโน้มในเรื่องของความสำเร็จนั่นแหละอาจารย์มองว่ามีโอกาสที่จะมีความคืบหน้าก้าวหน้ามีข่าวดีนะประมาณ 70-80% ได้เลยในระยะนี้ เรื่องต่อมานะก็จะเกี่ยวข้องกับบ้านช่องที่อยู่ที่อาศัยหรือเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆในระยะนี้ ในระยะนี้นะเจ้าชะตาเนี่ยก็ยังสอดคล้องเนาะกับ ไพ่ที่อยู่ในช่องของทรัพย์สินเงินทองว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการสูญเสียทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างซึ่งการสูญเสียตรงนี้อาจจะเป็นการค้าขายออกไปก็ได้นะหรืออาจจะเป็นการซื้อเข้ามาก็ได้นะเป็นการซื้อเพื่อเสียทรัพย์หรือเป็นการขายออกไปเพื่อให้ได้ทรัพย์สินกลับมา เพราะว่ามันเป็นดวงชะตาที่ มีโอกาสนะในเรื่องของการแลกเปลี่ยนในเรื่องของการ โยกย้ายถ่ายเท อาจจะมีทั้งสิ่งที่เราเนี่ยกำลังจะทำเนี่ยทั้งเต็มใจก็ได้หรือไม่เต็มใจมีความรู้สึกไม่ค่อยดีมีความรู้สึกเสียใจก็สามารถเกิดขึ้นได้นะมันเป็นดวงชะตาที่จะต้องเสียสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปก่อน แต่จากหน้าไพ่โดยรวมเนาะก็มีโอกาสนะที่ขึ้นมาเนี่ยสัมพันธ์กันก็คือจะมีในเรื่องของการที่เจ้าชะตาเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวนะที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการค้าการขายต่างๆนะเราก็จะมีโอกาสในเรื่องของการจะได้ซื้อนะมีโอกาสที่จะได้แปรรูปทรัพย์สินต่างๆในระยะนี้ มีโอกาสที่จะได้ซื้อของมาลงทุนหรือมีโอกาสที่จะได้แปรทรัพย์สินเป็นทุนแล้วนำมาซึ่งความสำเร็จได้ในอนาคต เพราะมีหน้าไพ่เนี่ยนะที่ให้ความหมายลักษณะที่ว่าเหมือนเจ้าชะตาเนี่ยคิดไว้แล้ววางแผนไว้แล้วนะว่าจะทำอะไรต่อไปอย่างไรได้บ้างนะในระยะนี้ก็มีโอกาสที่สิ่งที่เราคิดนั้นนะมันจะส่งผลดีกับดวงชะตาอาจารย์ก็เลยมองว่าความสำเร็จนะก็อาจจะเกิดขึ้นนะภายหลังจากความเสียอกเสียใจการตัดอกตัดใจเนาะแล้วจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นตามมา หรือบางคนเนาะอาจจะมีความเสียใจในลักษณะแนวโน้มของการที่ว่า ต้องซ่อมเพื่อขายต้องทำนู่นทำนี่หรืออาจจะเป็นที่มันแบบ อาจารย์มองว่ามันเป็นของเก่าอะนะเพราะว่ามีในเรื่องของไพ่พระราหูเนี่ยขึ้นมาด้วยก็จะสื่อไปในลักษณะของเก่าของแก่ของเก็บนะหรือของที่แบบมาจากบรรพบุรุษก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นนะอาจารย์ก็ขอสรุปไปเลยก็แล้วกันว่าในระยะนี้การตัดใจการตัดสินใจในระยะนี้จะส่งผลดีกับเจ้าชะตานะอย่าไปจมทุกข์อย่าไปยึดติดอะไรมากมายนักนะมันจะเป็นการล้างหน้าไพ่เปลี่ยนหน้าไพ่นะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมหรือเป็นการจบปัญหาเก่าๆได้นะก็จะส่งผลดีในอนาคตกับเจ้าชะตาเช่นกัน เรื่องต่อมานะก็จะเกี่ยวข้องกับโชคลาภต่างๆในระยะนี้เจ้าชะตาเนี่ยมักจะมีโอกาสในเรื่องของโชคลาภที่มาจาก ถ้าเป็นคดีฟาร์มนะก็มีโอกาสจะชนะคดีถ้ามีความขัดแย้งกับคนอื่นนะก็มีโอกาสที่จะถือไพ่เหนือฝ่ามีชัยเหนือฝ่าศัตรู เป็นดวงชะตาที่จะมีโชคมีลาภนะจากการที่ต้องผ่านอะไรยากๆมาก่อนทำอะไรที่มันในระยะนี้มันจะมีเรื่องราวหนักอกหนักใจเสียใจเศร้าใจหรือมีการสูญเสียสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปก่อนถึงจะมีโชคมีลาภกลับมานะหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเจ็บป่วยนะอาจจะมีประกันชีวิตอาจจะทำนู่นทำนี่ไว้นะก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะ เจ็บป่วยดูแลตัวเองรักษาตัวเองเราสามารถที่จะมาเบิกทำเบี้ยทำอะไรต่ออะไรลักษณะเหล่านี้ก็มีโอกาสนะแนวโน้มในเรื่องของโชคลาภประมาณนี้เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็ที่สำคัญเนาะใครที่เน้นในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะเป็นสายเทาในระยะนี้ก็ถือว่ามีจังหวะที่ดีนะอาจจะมาจากในเรื่องของ การสูญเสียสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปก่อนเราถึงจะมีโชคมีลาภนะหรืออาจจะเป็นโชคลาภที่มาจากยวดยานพาหนะนะก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ รวมไปถึงโชคลาภที่มาจากความฝันร้ายๆนะบางทีอาจจะมีความฝันเกิดขึ้นซึ่งมันเป็นความฝันที่ทำให้เรา หวาดกลัวเสียใจนะในระยะนี้นะความฝันนั้นอาจจะส่งผลดีกับเจ้าชะตาเขาเรียกว่าฝันร้ายอาจจะกลายเป็นดีนะอาจารย์ก็ให้ไกด์ไลน์ไว้ประมาณนี้ ส่วนเรื่องต่อมานะก็จะเป็นแนวโน้มนะที่จะเกิดขึ้นนะจะเป็นแง่มุมของปัญหาหรืออุปสรรคที่จะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีกันในระยะนี้เจ้าชะตาเนี่ยจะมีเรื่องที่สับสนวุ่นวายนะมีเรื่องที่ตัดสินใจไม่ได้มีเรื่องที่ทำให้เจ้าชะตาเนี่ยคิดวนไปวนมาคิดซ้ำคิดซากตัดอกตัดใจไม่ได้หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการที่เจ้าชะตาเนี่ยมีตัวเลือกมีทางเลือกเกิดขึ้นนะทำให้มีความสับสนอาจจะรักพี่เสียดายน้องหรือการที่จะเหมือนกับว่าจะ จบจะเริ่มต้นใหม่จะเริ่มต้นใหม่จะจบหรืออะไรลักษณะเหล่านี้นะมันจะมีความลังเลสับสนมีความกังวลลึกๆอยู่ในใจตลอดเวลา ในระยะนี้เจ้าชะตาเนี่ยยังต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาชู้สาวหรือปัญหาที่มาจากคนที่เขาเหมือนกับว่า หวังในเรื่องของผลประโยชน์จากเรา ซึ่งเจ้าชะตาเนี่ยอาจจะพบเจอคนที่เขาไม่ค่อยจะจริงใจสักเท่าไหร่ในระยะนี้ เพราะสื่อขึ้นมาเหมือนเป็นพวกหวังผลประโยชน์ระยะสั้นมากกว่านะเป็นเรื่องของความรู้สึก ฉาบฉวยหรืออาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการหว่านล้อมพวกมิจฉาชีพ call center ต่างๆเนาะที่อาจจะทำให้เราเนี่ยพลาดพลั้งได้ในระยะนี้ เพราะว่าเขาอาจจะหยิบยื่นนะสิ่งที่เป็น ความรู้สึกดีๆความเสน่หาหรือในเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆให้กับเราให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าหลงไปกับเขานะก็จะมีโอกาสพลาดได้เช่นกันเราก็ต้องมีสติระมัดระวังเสพข่าวในเรื่องของสิ่งเหล่านี้มากๆเพื่อให้เรามีสติรู้เท่าทันแง่มุมต่างๆรวมไปถึง ปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นในระยะนี้หรือสิ่งที่เจ้าชะตาเนี่ยกำลังแพลนไว้นะมันจะมีการพัฒนาหรือมีการคลี่คลายเนี่ยไปแบบช้าๆนะมันจะไม่ใช่แบบผุบพลันแบบฉับพลันแบบทันทีทันใดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องร้ายในระยะนี้มันจะถูกดึงถูกยื้อนะจะเป็นเหมือนกับว่าค่อยๆไปค่อยๆเป็นไปนะจะเป็นเหมือนกับว่า ถ้าเป็นชีวิตคนอื่นก็อาจจะแบบไปแบบโอ้โหเลมโบกินี่อะไรเงี้ยแต่เรานี่ไปเหมือนแบบคล้ายๆกับปั่นจักรยานอะคือมันจะเทียบกับคนอื่นไม่ค่อยได้ในระยะนี้จะมีความหน่วงความช้าเกิดขึ้น แต่จากหน้าไพ่โดยรวมเนาะถึงมันจะเป็นความหน่วงความช้าเนี่ยมันก็จะมีความมั่นคงเกิดขึ้นเพราะมีหน้าไพ่ที่มีองค์ที่เป็นไพ่พระเกศเนี่ยขึ้นมาด้วยก็จะเป็นความสำเร็จเหมือนกันแต่ว่าเป็นความสำเร็จที่ใช้ระยะเวลาหรือใช้แรงบุญกำลังบุญเนี่ยสะสมแล้วถึงจะส่งผลดีนะจะมีความมั่นคงหรือมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น จากความอดทนหรือจากบุญกุศลครั้งใหญ่ในอนาคตอันใกล้นี้ ส่วนเรื่องต่อมานะก็จะเกี่ยวข้องกับโรคภัยไข้เจ็บภัยพิบัติต่างๆในระยะนี้เจ้าชะตาเนี่ยจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความร้อนฟืนไฟต่างๆนะอาจจะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจนะส่งผลในเรื่องของสุขภาพความดันต่างๆเกิดขึ้นได้ ให้ระมัดระวังในเรื่องของอายตนะต่างๆในร่างกายเราโดยเฉพาะทางหูทางตานะอาจจะมีจุดเสื่อมนะเช่นอาจจะแบบมีอาการทางหูนะที่เราอาจจะรู้สึกได้ก็ดูแลตัวเองนิดนึงหรือบางคนอาจจะมีอาการทางตาเกิดขึ้นด้านใด <coughs> ขอโทษทีด้านใดด้านหนึ่ง ทำให้เจ้าชะตาเนี่ยจะรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ค่อยสบายตัวไม่ค่อยสบายใจหรือรู้สึกว่าสุขภาพตัวเองเนี่ยมันไม่ค่อยจะ มีความมั่นคงกับอนาคตที่ตนเองเนี่ยคิดไว้แผนไว้ เราก็ยังจะรวมไปถึงในเรื่องของอาหารการกินต่างๆนะในระยะนี้เจ้าชะตาเนี่ยก็จะต้องดูแลตัวเองให้มากๆโดยเฉพาะในเรื่องของน้ำหนักในเรื่องของความอ้วนนะหรือในเรื่องของที่มันเกี่ยวข้องกับไขมันต่างๆที่เกี่ยว กับการกินการนอนการพักผ่อนต่างๆในระยะนี้จะส่งผลที่พาดพิงเกี่ยวกันทั้งหมดเลย มีหน้าไพ่ที่สื่อขึ้นมาเนาะเป็นไพ่เตือนนะที่จะ อาจารย์อยากจะบอกให้พวกเราเป็นไกด์ไลน์เนาะว่าในระยะนี้ถ้ามีเกณฑ์เจ็บป่วยหรืออยากจะรักษาเนื้อรักษาตัวนะอย่าไปเดินทางไกลอย่าไปหาหมอไกลๆในระยะนี้นะมีเกณฑ์ที่เจ้าชะตาเนี่ยจะรักษาหมอนะหาหมอแบบใกล้ตัวใกล้บ้านนะ ก็จะมีโอกาสที่จะได้พบหมอดียาดีเช่นกัน เพราะจากหน้าไพ่โดยรวมเนี่ยนะก็จะมีโอกาสในเรื่องของความเสี่ยงที่เจ้าชะตาเนี่ยอาจจะแบบเอ้ย กังวลใจไม่สบายใจนะอยากจะไปหาหมอที่นู่นที่นี่หรืออยากจะไปหาหมอต่างประเทศในระยะนี้จะไม่ค่อยได้ส่งผลดีนะกับดวงชะตาสักเท่าไหร่ในเรื่องของการเดินทางไกลหรือการไปรักษาเนื้อรักษาตัวไกลๆนะอาจารย์ก็ฝากพวกเราไว้ด้วยแล้วกันนะว่าหมอใกล้บ้านหรือการหาหยูกหายาใกล้บ้านจะส่งผลดีมากกว่า เรื่องต่อมาก็จะเกี่ยวข้องกับคนรักคู่ครองในระยะนี้นะคนรักคู่ครองของชาวลัคนาราศีกันเนี่ยเหมือนจะอยู่ในจุดที่ ปลีกวิเวกนะเพราะจะมีไพ่ในเรื่องของสัจธรรมเกิดขึ้นนั่นก็หมายความว่า สิ่งที่ ระหว่างเรื่องราวนะก็อาจจะมีปัญหามีความขัดอกขัดใจกันรู้สึกเหมือนกับว่าอยากจะ เหมือนกับอยากจะต่างคนต่างอยู่หรืออาจจะเป็นเหมือนกับว่าอยากปลีกวิเวกหรือบางคนก็มีแนวโน้มนะในเรื่องของความอึดอัดความทุกข์ใจจนอยากที่จะ มีอารมณ์เหมือนกับว่าอยากจะไปปฏิบัติธรรมนะก็จะมีแนวโน้มแบบนี้เกิดขึ้น หรือคู่ครองคนรักของเรานะเขาอาจจะมีสภาพจิตใจหรือสภาพร่างกายที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นได้ในระยะนี้ การเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนาะมันก็จะเป็นการ เปลี่ยนถ่ายสิ่งที่เคยเป็นมาก่อนเช่นก่อนหน้านี้อาจจะสุขภาพดีนะ ช่วงเวลาในระยะนี้ก็อาจจะไม่ค่อยดีละใครที่เคยมีสุขภาพที่ไม่ค่อยดีในระยะนี้ก็จะมีโอกาสที่จะดีขึ้นนะมันจะมีการปรับเปลี่ยนจากสิ่งเดิมๆให้มันมีการปรับเปลี่ยนไปในลักษณะที่ตรงข้าม ซึ่งจากหน้าไพ่โดยรวมเนี่ยอาจารย์มองว่า สิ่งที่เรากำลังคิดกำลังตัดสินใจอยู่ในระยะนี้มีแนวโน้มนะที่จะดีนะถ้าเราคิดเราตัดสินใจร่วมกันหรืออาจจะไม่สามารถคิดหรือตัดสินใจร่วมกันได้นะก็ขอให้ยึดนะในเรื่องของ ความเป็นตัวเป็นตนของแต่ละบุคคลสักนิดหนึ่งเพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่หน้าไพ่เนี่ย ให้ความหมายในลักษณะของการเดินทางไกลหรืออาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันสักระยะหนึ่งหรืออาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน ค่อนข้างยาวนาน แต่อย่างไรเสียการเดินทางนะการปรับเปลี่ยนในระยะนี้จะส่งผลดีกับทั้งสองฝ่ายเพราะมีหน้าไพ่ที่ให้ความหมายมาในลักษณะของการที่เจ้าชะตาเนี่ยอาจจะได้รับการช่วยเหลือการอุปถัมภ์นะอาจจะมี บุคคลที่เป็นมิตรเป็นกัลยาณมิตรต่างๆเนี่ยเข้ามาโคจรเข้ามาแล้วเข้ามาเกื้อกูลดวงชะตาก็จะส่งผลดีนะจะเป็นการเติมเต็มในสิ่งต่างๆที่ขาดหายไปได้ สุดท้ายนี้นะอาจารย์ก็จะมาสรุปคำทำนายโดยย่อให้กับชาวลัคนาราศีกันแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปรับฟังด้านที่ดีนะอาจารย์จะขอพูดถึงในแง่มุมที่ต้องเป็นสติให้พวกเราเนี่ยเรามัดระวังกันสักนิดนึง สิ่งที่เราเนี่ยจะต้องระมัดระวังในระยะนี้ก็คือการคาดหวังสิ่งต่างๆเนาะอย่าไปคาดหวังอะไรที่มันเยอะแยะมากมายนักหรือสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันอาจจะได้มาไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอาจจะได้มาน้อยกว่าที่เราคิดไว้คาดหวังไว้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ ยกตัวอย่างเช่นการจะค้าขายหรือการเจรจาต่างๆขอโทษทีการตกลงต่างๆนะมันอาจจะถูกลดทอนในเรื่องของ สิ่งต่างๆนะที่จะเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ การงานต่างๆในระยะนี้ก็ต้องระมัดระวังนะอาจจะมีแง่มุมที่ มีในเรื่องของการขัดแย้งการแย่งผลประโยชน์การชิงดีชิงเด่นเนี่ยเกิดขึ้นนะในระยะนี้ สถานการณ์โดยรวมเนี่ยมันก็จะมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นเนาะมันจะเป็นแง่มุมที่เหมือนกับเจ้าชะตาเนี่ยจะต้องสั่งสมบุญกุศลให้มากๆในเรื่องของการรักษาศีลรักษาธรรมหรือการประพฤติปฏิบัติธรรมการเจริญสตินะถึงจะส่งผลดีกับดวงชะตา ถ้าท่านใดนะปฏิบัติอยู่แล้วอาจารย์ก็มองว่า อาจจะผ่านไปได้นะไม่ยากมากมายนะ หรืออาจจะมีความเข้าใจอย่างถ่องแท้นะกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นจิตใจก็จะมีความสุขเพราะว่าเราสามารถปล่อยวางได้ไม่ได้ยึดติดนะกับปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นในระยะนี้นะก็จะส่งผลดีให้จิตใจเรามีเรี่ยวมีแรงนะมีกำลังในเรื่องของการที่จะเดินหน้าต่อไป ส่วนในด้านที่ดีในระยะนี้เจ้าชะตาเนี่ยมีเกณฑ์ในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จต่างๆนะที่มาจากการซื้อการขายเป็นหลักเลยโดยเฉพาะนะที่มันเกี่ยวข้องกับ ของชิ้นใหญ่ของเก่าของเก็บมรดกต่างๆในระยะนี้นะจะส่งผลกับเจ้าชะตานะจะมีโอกาสที่จะ ได้ทำธุรกรรมนะได้ตกลงได้สัญญาอะไรต่างๆนะมันมีแนวโน้มที่จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นแต่อย่างที่อาจารย์บอกไปนะมันต้องใช้เวลาสักนิดนึงเพราะดวงชะตาเราเนี่ยมันเหมือนมันต้องพึ่งพาอาศัยบุคคลอื่นนะหรือถ้าเรากำลังมีแผนในเรื่องของการซื้อการขาย บ้านที่ดินต่างๆก็อาจจะต้องพึ่งนายหน้าหลายคนหลายเจ้าอะไรลักษณะเหล่านี้นะจะมานั่งแบบว่าทำเองโพสเองคุยเองเออเองอะไรลักษณะนี้นั้นมันจะได้ยากได้ช้านะอาจารย์ก็ขอเน้นย้ำก็แล้วกันว่าในระยะนี้เราจะต้องพึ่งพาอาศัยบุคคลผู้อื่นเนี่ยให้มากๆอาจจะต้องยอมในเรื่องของการเสียผลประโยชน์ส่วนแบ่งให้เปอร์เซ็นต์ให้ค่าคอมอะไรลักษณะเหล่านี้ก็ได้นะเพราะมันเป็นดวงชะตาที่เราเนี่ยจะได้อะไรมาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่แล้วถ้ามันจะไปเสียเบี้ยบ้ายรายทางบ้างอะไรบ้างก็ถือว่าเป็นไปตามดวงชะตา อาจารย์ก็ขอจบคำทำนายโดยย่อไว้ประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันนะอาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญนะกับกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านที่ได้ร่วมบุญร่วมสร้างร่วมกันบูรณะวัดร้างกับสายบุญของอาจารย์นะก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญเหล่านี้ได้เป็นเครื่องชักนำให้กัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านประสบแต่ความสุขความสำเร็จความเจริญมหาบุญมหากุศลเหล่านี้จะเป็นเครื่องชักนำนะให้เจ้าชะตามีโชคมีลาภมีความสำเร็จสมดังมุ่งมา่ปรารถนากันทุกคนเลยสาธุนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ